คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาให้ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 27 เมษายนนะครับสูตรเจาะ3 2ตัวเน้นๆนะครับก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับก็เข้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับ สำหรับงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่ 27 นะครับ ที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับ017045นะครับบางที่ก็จะเอา01เป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็เอา70บางที่ก็จะเอา45นะครับงวดนี้ก็เข้าโต๊ดนะครับในชุดตารางสูตรนะครับแล้วก็เลขธูป ปู่ทวดด้วยนะครับเข้า3ตัวโต๊ดนะครับแล้วก็45รวยยกช่องนะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวแอดมินให้เด่นอยู่ที่0กับ6นะครับสำหรับตัวรองให้รองอยู่ที่4นะครับก็เจาะ54ก็เข้า54บนนะครับ สำหรับตัวรองก็คือ0ก็เจาะ1001นะครับก็จะเข้าฝั่งลาวสำหรับสายรูดจะเข้านะครับผมเด่นเม็ดเดียวก็คือ0ให้อยู่ที่07นะครับก็เข้าเป็นงวดที่12แล้วนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็ถือว่าสูตรนี้เดินทางมาด้วยดีนะครับเข้าต่องวดนะครับถ้าสรุปงวดก็จะประมาณ10งวดเพราะวันที่13กับ15หยุดนะครับหวยลาวพัฒนาหยุดนะครับไม่ได้ออกนะครับเพราะว่าตรงกับวันสงกรานต์นะครับทางสปป.ลาวเขาจะ ไม่ออกฉลากนะครับเขาจะหยุดนะครับวันที่13 15นะครับ ถ้าสรุปวันที่ก็จะประมาณ72ครั้งนะครับผมเดือนนี้นะครับ ผ่านมา12ครั้งแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับตัวเลขแนวทางก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังแอดคิมก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดคิมก็คือเลขสูตรนะครับ เป็นสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับแอดมินก็มี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับผม3สูตรใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นสูตรนี้ดูแล้วรวยนะครับ สูตรนี้แอดคิมก็ได้มาตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับตอนนี้ก็จะ 40 แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆนะครับของมังกรทองนะครับเข้าดีเข้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับแอดคิมก็จะมาสรุปฝั่งไทยให้ดูนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ตรงวันเสาร์นะครับวันที่ 16นะครับเลขออกวันเสาร์นะครับ5885มานะครับเลขล่างนะครับ เลข1ก็มานะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวแอดมินจับได้1กับ7นะครับ สำหรับ1แอดมินก็ให้รูดเลยนะครับก็ได้19นะครับแล้วก็เจาะให้ด้วยนะครับ1991นะครับในงวดประจำวันที่16เมษายนที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับนะครับผมล่าสุดเลยนะครับของ ลาวพัฒนานะครับออกวันพุธนะครับผมตรงกับวันพุธนะครับเลขที่ออก045มานะครับผม4554ก็มานะครับบางท่านก็เข้า3ตัวตรงนะครับบางท่านก็เข้า3ตัวโต๊ดบางท่านก็ได้54ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนานะครับ โอเคนะครับสำหรับงวดนี้แอดมินก็เจาะมาแล้วนะครับสูตรเจาะ2ตัวนะครับก็จะใช้สูตรมังกรทองล้วนๆเลย นะครับก็จะเป็นเลขของมังกรทองนะครับผมงวดนี้นะครับเลขเด่นก็จะมีเลข7เลข1เลข0เลข3เลข4เลข6งวดที่แล้วเข้า3ตัวนะครับ405นะครับ แอดคิมก็ประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เจาะออกมาได้นะครับเน้นๆเลยก็มาชมกันเลยนะครับตัวที่ประกบคู่ออกมานะครับ เจาะออกมาได้นะครับ2ตัวนะครับก็คือ0กับ7นะครับสายวิ่งสายรูดรูด0กับ7นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับเด่น0นะครับก็จะมี02นะครับ05แล้วก็08นะครับสำหรับเด่น0ก็จะเจาะด้วยกันนะครับผม3คู่นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็0220นะครับ0880นะครับสำหรับคนงบปานกลางก็05ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเด่น0นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับแอดมินก็จะเจาะนะครับให้อยู่ที่7นะครับ7ก็จะมี07นะครับ7178นะครับสำหรับคนงบน้อยก็0770นะครับ7007นะครับ7117 78ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสูตรเจาะ2ตัวก็ได้7กับ0นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่น7ชอบ7กับ0แอดมินก็จะให้รองไว้1คู่งวดที่แล้วเข้าชุดรองนะครับตัวเจาะด้วย45นะครับแอดมินก็จะเจาะมาให้ในตารางนะครับ สำหรับสูตรรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบ7กับ0แอดมินจะลองให้เลขในตารางมี6ตัวจะมาลองให้3นะครับผมเนาะก็จะอยู่ที่1นะครับ รอง1นะครับก็จะมี01 21 51นะครับสำหรับคนงบน้อยก็5115นะครับ0110สำหรับ21ก็ต้องรอง นะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวเลขที่แอดมินเจาะออกมาให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขในตารางคือเลขสูตรนะครับงวดที่แล้วก็เข้าโต๊ดแล้วก็45นะครับสำหรับสูตรเจาะแอดมินก็เจาะให้อยู่นะครับ45แล้วก็10นะครับ สำหรับนะครับผมชุด3ตัวแอดมินก็ประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเจาะ3คู่เน้นๆนะครับก็จะมี208นะครับ107แล้วก็751นะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับ สำหรับชุด4ตัวนะครับก็จะเป็น0208นะครับ02 08 10 07แล้วก็1751นะครับสำหรับตัวเลขชุด4ตัวนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็ต้องกันนะครับกันไว้เพื่อความชัวร์นะครับเบิ้ลก็จะมี11 77 00นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่29เมษายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนําโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวจากทางช่องแอดมินคิมนําโชคพารวยถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ งวดที่แล้วเราก็เข้านะครับผม01 07แล้วก็45นะครับเข้าโต๊ด045ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับ วิ่งล่างวิ่งบนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแอดมินก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆให้ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนําโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ